เออ ตีนเต็มหน้าอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม วันอากาศดีๆลมเย็นๆนะครับผม เรามาพบกันกับ DAVE the Diver นะครับก็เดี๋ยว เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ก็มี คนโทรเข้านะครับเป็นลุงแก่ๆคนนึง อ๋อฮัลโหล ทำไรอยู่ อ๋อกูกำลังนั่งกินเบียร์อยู่ เฮ้ยมึงกลับมาร้านเลยมีอะไรจะบอก <laughs> พักมั่วนะพักมั่ว เนี่ยผมอ่อนเดินทางไปหาลุงนะครับ ผมคิดในใจว่ากูกำลังพักผ่อนเลยทำไมต้องมากวนวะอะไรประมาณนี้ปะ เดี๋ยวช่างมันนะครับ เยสบนเครื่องก็ยังดกนะครับผม นี่มันคอเบียร์ของแท้ดกหมดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไปคลิปกัน มา <sighs> อยู่ที่หน้านี้นะครับโอ้สวัสดีไม่รู้อ่านมั่วนะครับช่างมันเถอะนะไอเราก็ไม่ได้เก่งภาษาซะด้วยดิ ปึ๊บ spacebar ไปครับผมน่าจะลงทะเล สอนลงทะเลวุ้บ พอสอนนะครับ กดเลยอ๋อยังไม่สอนวิ่งวะ โอ้สั้นเกิน โอเค ขออนุญาตข้ามสคริปต์นะครับผมอ่านไม่ออกครับโอเคอันนี้คือไปไหนเอ่ย น่าจะไปร้านนะครับกับร้าน ได้ปลาสามตัวกับร้าน เฮ้ยเชฟเชฟ เอ้ย เอ้ยอะไร พังนะดูแล้วน่าจะยับนะครับ <laughs> เรียบครับเละครับ <laughs> แผ่นดินไหวอะไรไม่รู้นะครับ แต่แน่ๆเละครับกูต้องมานั่งซ่อมอยู่แล้ว ไม่บอกเอ้ยมึงลงทะเลไปหาปลามาเอาปลามาขายทำซูชิขายบำรุงร้านดีกว่าเว้ยเออว่ากันไปนะ <laughs> ถึงเวลาของเราแล้ว แม่งที่หนึ่งร้อยนะครับเก็บตังค์หนึ่งร้อย ฟิตตกปลาเจ็ดตัวนะครับติดลบร้อยด้วย <laughs> ดีว่ะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนแนวบ้างนะครับเพราะว่า หาแบบหลายๆเกมเล่นนะครับไม่อยากมันจะจำเจเกินไปนะครับ ไปตกปลาต่อ ไม่ใช่ดิยิงปลาไม่ใช่ตก เอ้ยอันนี้ตัวไหนอะอ๋อตัวชิปใช่ชิปคือวิ่งไม่ใช่วิ่งว่าย รีบว่ายอะ <laughs> speed นะ boost speed เฮ้ยมีตัวใหญ่นะผม โอ้ย เราต้องยิงกี่ทีอะถึงจะได้ เฮ้ย โอ้ย ว่า spacebar กูพังแน่เลย โอเค ลั่นจัด นะครับ ผมว่าอยากลงไปอีกอ่ะใจร้อนนะครับ เฮ้ย โอ้ย โหลึกไปครับสี่สิบ สี่สิบเมตรนี่ไม่ได้แล้วแดงเถือกอันนี้กูขึ้นเถอะนะครับเราจะไปแบบชิวๆ แบบฟรีสไตล์นะครับ มีสาหร่ายด้วยนะ แทงมือวิก <laughs> อ๋อมันไม่ใช่กุ้งเหรอ ของพื้นหลังนะตกใจจะเอากุ้งครับอยากกินกุ้งโอ้โห โอ้ยฟังแล้วขึ้นขึ้นขึ้น ทันวะโอ้ยทันสวย อืม อันนี้คืออะไร อ๋อนี่คือคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ไปครับผมกับร้าน คืออะไรอ๋ออันนี้ขายปลานะครับ เมนูมีน้ำชามี ข้าวปั้น โอเค อ๋อคือถ้าเราตกปลาได้ ชนิดไหนมันก็จะมาทำแบบอันนี้ได้ใช่ปะไม่แน่ไม่มั่นใจนะ เนี่ย ผมว่าน่าจะใช่แหละ โอเคครับ ไป ไปไหนอะอยู่ร้าน <laughs> ลุงลุงอยากกินน้ำชาเติมไงวะ อ๋อต้องไปหาตัวนะถ้าเป็นน้ำชาต้องไปหาตัวเท่านั้น เออเออ สวยเลย perfect รอ อ๋ออ๋อ แล้วซูชิมึงไม่กินเหรอเพื่อน เดี๋ยวทิ้งตัวคิวนะครับ เปิดกันเถอะ ต้อนรับลูกค้าของวันแรกนะครับผมก็ นัวครับดูจากทรงแล้วน่าจะนัวเชิญครับคุณหญิงคุณหญิง รับอะไรดีครับ โอเค เชฟเลยหน่อยเชฟ โอเคครับผม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วันนั้นจะซัดเบียร์เยอะเพื่อน โอ้โหซัดเบียร์เยอะก็ไม่ไหวดิ ได้อยู่นะผู้ชม ได้อยู่เลยแหละ เชิญครับผม นี่ทำความสะอาด โอ้โอ้เหนื่อยเหนื่อย <laughs> นี่เติมไงอ๋อ คือไงอ่ะ อ๋อ โอเคครับ เติมวาซาฟนะ <laughs> วาซาฟ เชิญครับผม โอ้ยเหนื่อย โห คือตังตังตังนี่ได้มาหกสิบบาทเองครับผู้ชม เปิดร้านวันแรกนะครับ ห้าสิบสี่บาท อะไรเอ่ย อันนี้ ตุ้ม พังกันไปข้างนะครับ โอ้ my god คาเคน เรียบร้อยครับผม โดนคาเคนแดก <laughs> ประมาณนี้ อย่างนี้เราก็ต้องไปสู้กับมันแน่เลยเราต้องเจอคาเคนแน่เลยครับ ดูแล้ว โอ้ยฝนตกแดดออกฮัลโหลเพื่อน กูอยากกินปลา <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อ๋อไอ้คืออะไรวะ สมาร์ทโฟนนะครับผมได้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ โทรโทรป่วนเชฟได้ปะ <laughs> โอเคครับ น่าจะต้อง ทำสคริปต์ได้ด้วย skin ด้วยเชฟเฟียวอ่ะ skin นะครับ skin เรือโอ้ผมอยากลงเรือเอ้ยอยากลงอ่ะ ลงนะโอเคนึกว่าลงไม่ได้นะฝนตก สาหร่าย ตรงนี้ต้องทำอะไรอ่ะ มีหม้ออยู่ข้างล่างด้วยท่านผู้ชม หม้อ หม้ออะไรวะ ของปะ กล่องกล่องมีอาวุธด้วยครับ นี่เบสบอลนะครับผม หวดได้ปะ น่าจะต้องหวดตัวที่มันวิ่งมาตีเราได้อย่างเดียวนะครับ โอเค เอาปากกระเป้าครับ อยากกินปักเป้า เฮ้ยถึกไปป่ะพี่ นี่เฮ้ยเฮ้ยตีได้ครับ โอเค ดาวเดียวเองครับ เมื่อกี้คืออะไรวะ <laughs> คุณคุณนะ ไปครับผม นี่น่าจะขายได้แน่เลย เพราะเป็นของแบบว่าอย่างเงี้ย คิดว่านะ ว่าแต่เพลินจัดนะครับ ลืมดูออกซิเจนเลย กดวิ่งเพลินไปหน่อยครับ อุ้ย สวยเลย พอดีเลย นี่ครับ รู้ใจกันมาก หวดนะผม ไล่หวดครับ ตีครับ ไปไหน เอ็งจะไปไหน เฮ้ย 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 โอ้โห อย่างนี้ก็แย่ดิ นี่ผมแย่แล้วเนี่ย คือผมไม่มีปืนเหรอ ไปไปไปกูจะเอาตัวนี้ ไปกินเนื้อตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ดีครับผม โอ้ย นิ้วกูจะพัง อืม ขออนุญาตที่คีย์บอร์ดมันลั่นไปหน่อยนะท่านผู้ชม ผมขออภัยจริงๆ <laughs> เอาใหม่ไหมมึงร้องใหม่ไหม เอ้า โอ้ย เดี๋ยวนะ ยุ่งแล้วครับ ผมยุ่งแล้ว อย่างนี้ผมยุ่งแน่ บอกเลย เฮ้ย ยุ่งแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 อย่างนี้ทำไงอ่ะ คือ คือผม ยังไงผมไม่น่าทันอ่ะ ผมน่าจะตายนะ ช่วยด้วย อากาศหายใจกำลังจะหมดแล้ว ฉันจะทันหรือไม่ โอเค เอื้อมเอง เรียบร้อยครับผม ไม่ทัน อย่างนี้ อย่างนี้ร่วงครับ โอ้ เพื่อนแค่นี้ หมดแล้วมึงอย่าซัดเบียร์เยอะ โอ้ เห็นไหม ซัดเบียร์เยอะเป็นอย่างเงี้ยแหละ แม่ หัววันเลยไง <laughs> ก็คือไง คือของหายหมดเลยเหรอ หรือว่าผมสามารถกู้ได้ โอ้ ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม ผมแย่มากครับอย่างนี้ <laughs> แย่จัด ได้ปืนแล้วได้ได้ทำปืนได้นะ คิดว่า ไม่คือ คือผมลงไปผมเสียเวลาเปล่าเลยอ่ะ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย ตายครับ ไม่ดีครับ คนดูน่าจะตายอีกรอบอะรีบอ่ะ <laughs> นี่คืออะไรวะ อ๋อ ฟีลเหมือนแบบ ขึ้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องว่ายนะครับ ทำไมเราเมื่อกี้เราไม่เจอวะ เออเนาะ เมื่อกี้เราไม่เจอครับ โอเค เฮ้ย เอา นี่ไงสองทีพอนะครับ ออกซิเจนอยู่นี่ เออกูว่าแล้วมันต้องมีอะไรเห็นหัวโผล่นะครับ เฮ้ย ผมลงลึกไปนะผมแป๊บนึงนะ ขึ้นดีกว่า หกสิบเมตรเองนะครับหกสิบเมตรนี่แทบแย่แล้ว ฟาร์มของเลยครับ ต้องใช้อยู่แล้วดูจากสภาพแล้ว อ่า กูเจอแล้วลี่เก่า ไอสัตว์นี่มานี่มา มานี่มานี่มา มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เอาไป เมื่อกี้ไล่ไง อ้าวโถ่เอ้ยโดนสองที มีแร่ด้วยนะผู้ชม แต่ยังขุดไม่ได้ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ อ๋อ quest นะฮะ อ๋อ เมื่อกี้คือ quest นะครับ ที่มีคน ไอ้ผู้หญิงโทรมา quest นั่นเองนะครับ ขึ้นมาแบบฟ้ามืดแล้วฝนยังตกอยู่ เอ้ย กูมีปืนจะมาทำให้มึงนะ มึงสามารถมาหาโทรหากูได้ทุกเมื่อเลยเพื่อน แล้วกูก็จะให้มึงไปลอง test หนึ่งกระบอกดูนะ เออ อะไรเนี่ย เออ ไม่รู้นะ แ<laughs> ปลมั่วแล้ว แปลมั่ว อ๋อ craft ได้นะครับ เชด นี่ไง ฮะ ว่าแปลกๆ ว่าแปลกๆแล้วอันเนี้ย เฮ้ยเค ของแท้ว่ะ พี่กูแม่งของจริงว่ะ ดูแล้วน่าจะแรงนะครับ <laughs> โอเค มันได้ปืนมากระบอกหนึ่งนะครับ ให้กูเหอะนะ <laughs> ให้กูใช้บ้างเถอะ โอ้ย มึงได้ตังค์ร้อยบาทเลยเพื่อน จะบอกว่าฉันจะไปซ่อมร้านเร็วๆนี้นะ <laughs> ตลกตัวเองไว้แปลมั่วเนี่ย นะ คือไง โทรเล่นแม่ง เฮ้ย มึงโทรมาทำไมวะ กูอาบน้ำอยู่ เฮ้ย กูอยากได้ทีวีอะ <laughs> ไม่รู้นะ ไม่รู้ กลับเรือดีกว่าครับผม เอ้ย กลับบ้านดีกว่า ขายของนะครับ โอ้ย โอเค ทำไงต่อนะ อ๋อ เลือกเมนูนะ ที่สามารถขายได้ในวันนี้ อ๋อ คือมีบวก โอ้ย enchant ได้นะครับ โอ้ย เค แล้วผมชอบผมชอบไอ้นี่นะ ตอนที่แบบไอ้ฉากพวก cutscene เวลาทำอะไรอ่ะ ผมชอบนะเกมเนี้ย รู้สึกว่า เฟี้ยวดีว่ะมันตลกดีครับมาครับผม ซูชิ เปิดให้บริการวันที่สองนะครับร้านก็จะเย็นๆหน่อยก็ทนทนไปหน่อยนะ <laughs> ดูป้าย open ดิป้าย open อย่างเบี้ยวอ่ะ <laughs> กู โหแล้วผมเติมล้นได้ผมเติมเลยเนี่ยแต่เกรงใจลูกค้าไงว่าอยากให้กินอิ่มๆสักหน่อยนะครับ <laughs> สามารถทำในคลิปได้เหรอโอ้ยที่ผ่านมานี่กินกันสะอาดมากเลยผมไม่ต้องล้างจานเลยนะประเด็นนะ <laughs> ไม่ไม่ผมเก็บเก็บโต๊ะเลยกินจานไปด้วยวะ เออ สวย หมดครับผมจานสุดท้ายของวันนี้ อืม I like โอ้ยไหว <laughs> วิ่งไวจัด โอ้นี่ไข่ดีมากนะครับ ให้ใครอะ เชดไอ้โย่พวกเอ้ยเดฟใช่ปะใช่มีอะไรเปล่า ว้าวไม่มีอะไรหรอกเพื่อนกูกูตีไปงั้นแหละ <laughs> ไม่ใช่ละ นะครับก็น่าจะมาทำเอ่อเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับพวกเรื่องเปิดแมปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นบอกเฮ้ยกูฝันเห็นเมืองอันนี้ว่ะมึงช่วยไปหาให้กูหน่อยได้ไหมแล้วเองก็ถ่ายรูปมาให้หน่อย <laughs> โอ้ถ่ายให้มึงถ่ายได้กูจะให้ของรางวัลมึงอย่างดีเลยล่ะขออะไรนะขอให้มันมีจริงเถอะตาแล้ว เฮ้ยแล้วมึงคิดเหรอว่ามันจะมีจริงอ่ะ ไอ้เชื่อกูดิฝันถึงมันเลยเว้ย <laughs> เป็นเมืองที่หายไปจากเป็นเมืองที่หายไปหนึ่งพันห้าร้อยปีนะครับ ไม่รู้ว่าถูกไหมผมขออภัยผมมั่ว เอ้ยยังไงมึงก็ช่วยกูด้วยล่ะโอ้ เอาหน้ามึงอะไรมึงก็ดำลึกไปเฮียอะไรวะขึ้นอะไรวะ เจ็ดสิบเมตรอะวิโล ลึกกว่าเจ็ดสิบเมตรเหรอฮ่ามึงจะกลัวอะไรวะมึงก็ไปดิ <laughs> พอดีกว่าผมพอดีกว่าไปดีกว่าผมไม่อ่านแล้ว <laughs> ผมว่าผมไม่อ่านดีกว่านะครับ มั่วนะครับผม โอเค อะไรอีกอะ ไอ้ดาวสามารถโทรได้ไอ้ได อ๋อคือการอัปเกรดนะครับท่านผู้ชม ขอให้อัพเสื้อนะครับเจอกันเว้ยเจอกันครับ โอเคครับ chapter หนึ่งแล้วนะครับก็ผ่านการฝึกซ้อมมาด้วยดีนะครับก็เดี๋ยวสำหรับชื่อชื่อเกมชื่อว่าอะไรวะ Dave the Diver นะครับคันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับนี่ดกน้ำโชว์ไปด้วยนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับก็ขอบคุณมากครับ